ใน bet 30โอ้ไม่เอาดีกว่า bet 50 50หมุนจัดไปเลยทุกคน มาดูกันว่ามันจะแตกถึงหมื่นอ้าวหมุนที่2แตกมาแล้วได้มาเท่าไหร่เสือแดงเสือเขียวอะมาดูกัน ได้มา400 บาทนะทุกคนนะ เอาสิ มาไหลมา เอาอีกแล้วเสือเขียวเสือเหลือง กราบสวัสดีนะคะวันนี้มาอยู่ในช่องของ อีวิ สล็อตแตกเหมือนเดิมนะวันนี้ อีวิ ก็จะพามาเล่นเกมเสือดาวเงินทองในค่ายของ FC เหมือนเดิมนะทุกคนนะ ช่วงนี้ FC แตกบ่อยเรามาเล่นกันนะ ก็ถือทุนมา 5,000 บาทก็อยากจะได้กลับเป็นหมื่นเลยนะวันนี้ ก็จัดมาใน bet 30โอ้ไม่เอาดีกว่า bet 50 50หมุนจัดไปเลยทุกคน มาดูกันว่ามันจะแตกถึงหมื่นอ้าวหมุนที่2แตกมาแล้วได้มาเท่าไหร่เสือแดงเสือเขียวอะมาดูกัน ได้มา400 บาทนะทุกคนนะ เอาสิ มาไหลมา เอาอีกแล้วเสือเขียวเสือเหลืองเหลืองหรือส้มวะ จะเรียกเหลืองจะเรียกอะไรก็เรื่องของฉัน เอาดิเอาดิ โอ้โหล่วงแบบรัวๆเลยทุกคน โอ้โหเอายังไงยังไงอย่าล่วงแบบรัวๆนะเข้าเรียงกันสักตัวสองตัวสักรอบสองรอบดิ สีเดียวกันโอ้โหสีเดียวกันก็ได้ไม่สีเดียวกันก็ได้แต่ตอนนี้ขอแตกแบบนี้อีกนะครับ ได้มาแล้วอย่างนี้สิเอาสิ มาจัดมาสีเดียวกันขอสวยๆงามๆสิ จัดมาเลยสีเดียวกันสวยๆงามๆไหลมาไหลมาเขียวแดงแดง เอาแดงอีกแล้วแดงจริงๆทุกคนสมพรปากอีวิไหมล่ะ อย่างนี้สิเขาถึงเรียกว่าอีวิสล็อตแตกก็แตกมาจริงๆนะทุกคนได้มา 2,900 นะ เอาสิเอาอีกสักสีดีมาเอาอีกสักสีดีมา เขียวส้มเขียวเหลืองอะไรก็เรื่องของฉันอีกแล้ว <laughs> ไหลมาไหลมาเขียวเอาสิ แตกมา 1,400 นะเมื่อกี้นี่ ยังไงยังไง ยังไงโอ้โหเอาหมุนสุดท้ายแล้วมา เราจัดมาใน bet 100แล้วเพิ่ม bet ไปเลยดีกว่าทุกคน เพิ่ม bet ไปจะ ไม่ดีกว่าเราหมุนเองดีกว่าถ้าได้ครบ 10,000 เราพอเลยนะทุกคนเราไม่โลภมากนะ จัดไปเรามาไวไปไวนะรอบนี้ 10,000 คือพอเลยนะ สวย แตกมาเท่าไหร่ แตกมาเท่าไหร่ แตกมา800 บาทนะทุกคน เมื่อกี้ bet 50แตกมา400 bet 100ต้องแตก800สิใช่ไหม อ้าวเอาอีกแล้วทุกคน อ่ะพอเลยพอเลยพอคือพอนะทุกคน ก็สมกับเป็นอีวิสล็อตแตกนะ แตกภายในไม่กี่นาทีเองนะทุกคนนะ แค่ 3 นาทีก็แตกแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อีวิด้วยนะคะทุกคน ใครที่อยากร่วมเล่นเกมกับเราเดี๋ยวอีวิจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่าง ก็สำหรับคลิปนี้อีวิขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะ